ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพกิจกรรมการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge สองพันสิบหก สนามที่ สาม ซึ่งจัดขึ้นที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา บริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด ผนึกกำลังร่วมมือกับสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตสำหรับเยาวชนระดับอาชีวศึกษาในรายการ Yamaha Moto Challenge สองพันสิบหก ต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง หลังจากเมื่อปีที่แล้วนะครับมีทีมต่างๆร่วมกันอย่างมากมายถึง ยี่สิบ ทีม และในปีนี้มีวิทยาลัยเทคโนโลยีต่างๆนะครับสมัครเพิ่มเข้ามามากขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ด ทีมด้วยกัน วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ก็คือการเสริมสร้างพื้นฐานความรู้เชิงช่างให้กับนักศึกษาระดับอาชีวศึกษา และเป็นการพัฒนาบุคลากรต่อยอดองค์ความรู้ในเชิงเทคโนโลยีวิศวกรรม การบริหารจัดการทีม และเป็นการเตรียมความพร้อมบุคลากรเข้าสู่การประกอบอาชีพด้านมอเตอร์สปอร์ตต่อไปในอนาคต นอกจากนี้แล้วยังเป็นการเตรียมรองรับการเติบโตของกีฬามอเตอร์สปอร์ตในระดับภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งเป็นการสร้างเสริมวัฒนธรรมเชิงกลุ่ม สร้างความสามัคคี และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมระหว่างอาชีวศึกษาต่างสถาบันนะครับ ผ่านการฝึกอบรมและปฏิบัติงานจริงในสนามแข่งมาตรฐานระดับโลก การแข่งขัน Yamaha Moto Challenge ในปีนี้นะครับมีทั้งหมด สี่ สนามด้วยกัน สอง สนามแรกจัดไปแล้วที่ Thailand Circuit จังหวัดนครปฐม และสนามนี้เป็นสนามที่ สาม ครับ จัดที่พีระเซอร์กิตชลบุรี ส่วนสนามสุดท้ายนั้นนะครับจัดที่ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์นะครับวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนที่จะมาถึงนี้ และในช่วงนี้นะครับเราจะมาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโส ฝ่ายสนับสนุนการขายและการตลาดของบริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด ลองฟังกันดูครับ
วันนี้ผมอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ ด้านหลังนี้เป็นกองเชียร์ของรายการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge นะครับ ซึ่งบริษัทไทย yamaha ได้ร่วมมือกับสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ร่วมกับโรงเรียนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วิทยาลัยอาชีวะทั้งหลายนะครับทำการแข่งขัน ตั้งทีมแข่งขันพร้อมถึงให้ความรู้ความสามารถในเรื่องด้านช่างรวมถึงนักแข่งนะครับ สิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือโครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลักก็คือ จะให้นักเรียนนักศึกษารณรงค์ให้เลิก ละเรื่องการแข่งขันบนท้องถนนนะครับหันมาแข่งขันบนสนามซึ่งมีความปลอดภัยและมีกฎกติกามีน้ำใจเป็นนักกีฬา อันที่สองคือ อยากจะให้ yamaha ต้องการที่จะพัฒนาองค์กร ความรู้ความสามารถของนักเรียนอาชีวะเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตในประเทศนะครับซึ่งยังขาดบุคลากรอีกมากนะครับเพื่อรองรับการเติบโตการแข่งขันวงการมอเตอร์สปอร์ตในเอเชียของเราสนามหน้าสุดท้ายนะครับจะเป็นสนามที่ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับในวันที่ สิบ สิบเอ็ด กันยานะครับก็อยากฝากให้นักเรียนอาชีวะชาว yamaha รวมถึงผู้ชื่นชอบมอเตอร์สปอร์ตทั่วประเทศได้ติดตามเป็นกำลังใจกิจกรรมของนักเรียนอาชีวะในครั้งนี้ด้วยนะครับฝากขอบคุณด้วยครับ
สำหรับการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge สองพันสิบหก ในปีนี้ยังคงใช้รถแข่งนะครับ Yamaha Exciter หนึ่งห้าศูนย์ รถครอบครัวสไตล์สปอร์ตนะครับรุ่นปัจจุบันของ Yamaha ที่มีดีไซน์แหลมคมโฉบเฉี่ยวเร้าใจ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่ามีเทคโนโลยีสูงสุดของขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในกลุ่มของรถครอบครัวสไตล์สปอร์ตขณะนี้ครับ และในปีนี้นะครับมีวิทยาลัยเทคโนโลยีลงแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ทีมด้วยกัน ก็ประกอบไปด้วยจากกทมทั้งหมด หก สถาบันนะครับ ภาคกลาง หก สถาบัน ภาคเหนือ สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมา แปด สถาบันนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับมา สี่ ตะวันตกมา หนึ่ง ภาคใต้มา หนึ่ง ครับ รถแข่งทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คันนั้นต้องถือว่าเป็นสีสันของการแข่งขันอย่างแท้จริง สังเกตดูเจนนะครับว่ารถทุกคันนั้นมีสีสันที่แตกต่างกัน ให้ความเร้าใจอย่างยิ่งในการชมนี่คือการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ครอบครัวสไตล์สปอร์ตนะครับรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี Exciter พิธีการเริ่มต้นขึ้นโดยคณะผู้บริหารของ Yamaha นะครับร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบริเวณเส้นสตาร์ทของรถแข่ง โดยมีเจ้าหน้าที่นะครับของสนามแข่ง และก็ผู้มีเกียรตินะครับหลายคนร่วมถ่ายภาพกันในวันนั้น หมายเลข เก้าสิบเก้า ครับณัฐกรวันสมจิต qualify มาที่หนึ่งนะครับขณะที่หมายเลขเก้าณรงค์เดชแก่นอาสามาที่สองครับรถแข่งทุกคันนะครับอยู่ภายใต้กติกาเดียวกัน ความเร็วความแรงก็ใกล้กันนะครับอยู่ที่ฝีมือนักแข่งด้วยครับว่าจะขี่ได้ดีขนาดไหนนะครับ รถแข่งทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คันนั้นพร้อมบนเส้นสตาร์ทแล้วนะครับธงแดงออกจากสนามไปแล้วต้องบอกเลยครับว่านี่คือภาพการแข่งขันที่มีความตื่นเต้นเร้าใจเป็นอย่างยิ่งรถแข่งนั้นเต็มกริดสตาร์ทครับสัญญาณไฟแดงดับลงเมื่อไหร่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นทันทีครับนี่คือการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์ Yamaha Moto Challenge สนามที่สามที่พลาสกิจออกสตาร์ทไปแล้วครับนี่คือการแข่งขันที่ถือว่าโอ้โหนะครับเป็นนักบิดหน้าใหม่ดาวรุ่งพุ่งแรงของ Yamaha ระดับนักศึกษาครับหลายคนในวันนั้นจะมีโอกาสก้าวขึ้นไปสู่นักแข่งมืออาชีพได้ต่อไปในอนาคตหรือไม่อยู่ที่การฝึกซ้อมและการแข่งขันในวันนั้นสำหรับสนามนี้นะครับเป็นการแข่งขันที่ถือว่ามีความเข้มข้นเป็นอย่างยิ่งระหว่างนักบิดเจ้าถิ่นนะครับสามสถาบันด้วยกันก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค และวิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมแหลมฉบังที่ดวลกับวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างฝีมือบรรจวิทยาโดยสี่คันแรกก็ประกอบไปด้วยณัฐกรวันสมจิตนะครับหมายเลขเก้าสิบเก้าณรงค์เดชแก่นอาสาหมายเลขเก้านะครับและก็บุญยฤทธิ์ประยูรญาติหมายเลขห้าสิบห้าและอลงกรณ์ทิศกระโทกหมายเลขสิบเอ็ดครับโดยทั้งสี่คันนี้นะครับขับเคี่ยวตลอดเกมการแข่งขันแปดรอบสนามด้วยกัน ต้องถือเป็นการแข่งขันที่มีความเร้าใจเป็นอย่างยิ่ง สนามพีระเซอร์กิตนั้นจะมีความยาว สองจุดห้าสี่ กิโลเมตรนะครับยาวกว่าไทยแลนด์เซอร์กิตเล็กน้อยโค้งต่างๆนะครับเป็นโค้งความเร็วสูงแตกต่างจากไทยแลนด์เซอร์กิตมากพอสมควรทีเดียวดังนั้นนะครับนักแข่งทุกคนต้องมีฝีมือในการเข้าโค้งที่แม่นยำนี่คือสี่คันแรกของการแข่งขันในวันนั้นที่ถือว่านะครับเป็นการขับเคี่ยวอย่างดุเดือดทีเดียวครับทั้งหมดผลัดกันแซงอย่างตื่นเต้นในทุกรอบของการแข่งขันนะครับต้องบอกเลยครับว่านี่คือภาพแข่งขันที่มีความเร้าใจเป็นอย่างยิ่งดูครับว่าเข้าโค้งแรกไปทั้งสี่คันพร้อมๆกันนี่คือโค้ง เอส หนึ่ง ครับเป็นโค้งที่มีความเร็วสูงและมีการหักพลิกไปพลิกมาและหลังจากขับเคี่ยวมาตลอดแปดรอบสนามนั้นก็ปรากฏว่านะครับณัฐกรวสมจิตหมายเลขเก้าสิบเก้านั้นเข้าเส้นชัยที่หนึ่งครับรับธงหมากรุกไปอย่างสวยงามขณะที่อันดับที่สองเป็นของณรงค์เดชแก่นอาสาหมายเลขเก้าและบุญยฤทธิ์ประยูรญาติครับหมายเลขห้าสิบห้าเข้าที่สามครับต้องถือเป็นการแข่งขันที่มีความตื่นเต้นคู่คี่สูสีเป็นอย่างมากครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของนักแข่งอันดับที่สามครับบุญยฤทธิ์ประยูรญาติแชมป์เก่าสนามที่สองนะครับสนามนี้เข้าที่สามจากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีนะครับเป็นเจ้าถิ่นหนึ่งในสามทีมของชลบุรีในวันนั้น อันดับสองเป็นของณรงค์เดชแก่นอาสาจากเทคโนโลยีวิศวกรรมแหลมฉบังนะครับทำเวลาไล่ตามอันดับที่หนึ่งห่างเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้นนะครับเป็นนักแข่งที่มีรูปร่างสูงโย่งทีเดียวครับ นี่คือนักแข่งดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสจะก้าวขึ้นไปสู่นักแข่งระดับอาชีพในอนาคต และแชมป์สนามนี้ก็เป็นของณัฐกรวรสมจิตหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกครับ นี่คือนักแข่งทั้งสามคนนะครับของ Yamaha Exciter หนึ่งห้าศูนย์ ที่สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนั้น สรุปคะแนนสะสมสามสนามที่ผ่านมานั้นก็ปรากฏว่านะครับบุญยฤทธิ์ประยูรญาตินั้นทำคะแนนสะสมมาที่หนึ่งนะครับแม้ว่าสนามนี้เข้าที่สามก็ตามโดยมีบริหารกังสดาลนะครับทำคะแนนสะสมมาที่สองสนามนี้พลาดท่าตกไปอยู่ที่หกและอันดับที่สามของคะแนนสะสมก็คือณัฐกรวสมจิตแชมป์สนามนี้นี่เองสำหรับการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge สนามสุดท้ายในปีนี้จะเป็นอย่างไรติดตามข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าและในเบรกนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ